สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้พามาเลาะดูต้นพุทรานะคะ ต้นนี้เป็นแดงอินเดียค่ะ อันนี้เป็น ลูกนอกฤดู ลูก ลูก ลูกในฤดูแต่เป็นฤดูฝนนะคะ ปล่อยให้เขาติดโดยธรรมชาติค่ะ แต่ต้นนี้ ได้รับแสงแดดน้อยไปหน่อยนะคะ ได้รับแสงน้อยไปหน่อย ลูกก็ไม่ค่อยติดนะคะ แต่ดอกมีค่ะ ดอกมี ดอกมีตลอดเลยนะคะ พันธุ์แดงอินเดียนี่ เป็นพันธุ์ที่ ดอกเยอะ ให้ผลผลิตดกนะคะ ต้นนี้อายุ หนึ่งปีนะคะ ต้นนี้อายุสิบสองเดือน แต่เดือนฤดูที่แล้ว ต้นเล็ก ก็เลยไม่ตัดนะคะ ไม่ได้ตัดทำสาวนะคะ ปีหน้าถึงจะตัดค่ะ นี่ลำต้นของเขานะคะ ลำต้นของเขา แดงอินเดีย วันนี้ยายหนูจะมาฉีดยากำจัดแมลงก็เลย เลาะดูก่อน ดูผลงานเขาก่อน ดูผลงานของต้นก่อนว่าเป็นยังไง ขาดสารอาหารนะคะ เพราะกล้วยแย่งอาหาร ยายหนูจะตัดกล้วยออกด้วยวันนี้ จะตัดต้นกล้วยออกให้เขาด้วย เยอะแยะเลย พอฝนมาต้นกล้วยก็งามพรึบพรึบขึ้นมาบังหมดเลยค่ะ แต่ยายหนูไม่ตัดตั้งแต่หน้าแล้งเพราะว่า พันธุ์กล้วยไข่ที่เอามาปลูกใหม่นี่ให้เขามีหน่อมีอะไรแล้วค่อยขุดทีเดียวเอาหน่อไปขยายพันธุ์ที่ใหม่ก่อนนะคะ นี่คือกล้วยไข่กำแพงเพชรที่ปลูกไว้นะคะกำลังขึ้นหน่อ ขึ้นหน่อให้ จะได้ขุดไปขยายพันธุ์ทีเดียวค่ะ จะจะขุด จะขุดตั้งแต่หน้าแล้งก็จะมีแต่ต้นแม่นะคะ ยังไม่ได้ลูกนะคะ นี่ก็ได้ลูกขึ้นมานิดหน่อย จะได้ขุดไปปลูกที่ใหม่นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นสามรสแสงทองค่ะ ก็มีผล ติดบ้างเล็กน้อยนะคะ มีผลติดบ้างเล็กน้อย นี่ ว่ายายหนูไม่ได้กำจัดมดกำจัดอะไรให้เขาเลยนะคะ ตั้งแต่ฝนตกมานี่ ปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ นี่นะคะ ก็มีบ้างติดผลบ้างนะคะ ติดผลบ้าง เพราะว่า ช่วงเดือนเมื่อกี้นี่แมงวันทองเยอะมากค่ะ แต่ยังไม่มีผลกับพุทรานะคะ เพราะว่ายังลูกเล็กอยู่ แมงวันทองมันมีอาหาร ที่เป็นเป้าหมายอยู่คือมะม่วงนะคะ โตขนาดนี้เลยนะคะ จากฤดูที่แล้วที่ยายหนูพามาถ่ายตอนที่เก็บ เก็บลูกนะคะ ได้ชิมรสชาติแล้วอร่อยนะคะ แล้วก็ดกต้นเล็กๆ แต่ก็ดกนะคะ แรงที่แล้วต้นเล็กๆก็ดกเดือน กุมภานะคะ ช่วงเดือน มกรากุมภานะคะ ของ ปีที่แล้ว ของปีนี้แหละค่ะ ไม่ใช่ปีที่แล้ว ขอขอโทษ ก็ได้ชิมลูกเขาแล้ว ตอนนั้นก็ปล่อยเหมือนกันค่ะ ปลูกใหม่แล้วก็ปล่อยให้เข้าฤดูฝนไปแบบตามธรรมชาติเลย แต่ปีนี้ยายหนูก็จะเริ่มมาดูแลแล้วค่ะ เขาก็มีออกช่อดอกอยู่นะคะ มีออกช่อดอก แต่ยังเป็นช่อเล็กๆนะคะ เพราะยายหนูให้ปุ๋ย สูตรเร่ง ต้นเร่งกิ่งอย่างเดียวเลยช่วง หลังจากตัดแต่งกิ่งนะคะ เขาก็เลย ขึ้นกิ่งขึ้น ก้านแบบนี้เลยค่ะ ก็เลยดอก ดอกยังช่อเล็กๆ ดอกไม่เยอะ แต่ก็มีติดผลผลิตไปบ้างเล็กน้อยนะคะ ต่อไปก็จะได้ให้ปุ๋ยบำรุงดอกนะคะ จะให้ปุ๋ยบำรุงดอก สูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะ เพิ่งให้ไปหนึ่งรอบอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ให้ไปหนึ่งรอบอาทิตย์ที่แล้ว ดูซิว่าตาดอกเขาขึ้นมาใหม่จะสมบูรณ์แข็งแรงขนาดไหนนะคะ นี่คือดอกที่เขาขึ้นมาใหม่ค่ะ ดูซิว่าปีนี้เราจะได้ผลผลิตหรือว่าความดกเขาจะ เป็นยังไง เดี๋ยวหนูจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ นี่คือต้นที่หนึ่ง แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ใหญ่โตท่วมหัวไป เยอะแล้ว สูงประมาณสามเมตรแล้วค่ะ นี่ก็คือดอกนะคะ ดอกกับลูกก็มีบ้างเล็กน้อย แต่วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะคะ ครึ้มฝนนะคะ บ้านยายหนูฝนตกค่ะ ฝนตกมาตั้งแต่ หลายวันและตกทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็ครึ้มครึ้ม เช้านี้ครึ้มครึ้มไม่มีแดดเลยนะคะ เช้านี้ครึ้มครึ้มไม่มีแดด นี่คือกิ่งก้านนะคะ กิ่งก้าน กิ่งก้านของเขาขึ้นสูงแล้วนะคะ กิ่งก้านขึ้นสูงแล้ว รักพี่ก็เสียดายน้องนะคะ นี่คือป่ากล้วยนะคะ รักพี่ก็เสียดายน้อง รักพี่ก็เสียดายน้อง กล้วยก็ยังหวงอยู่ พุทราก็อยากได้ นี่คือดอกนะคะ ดอกแล้วก็ลูกบ้างนะคะกำลังติดลูกบ้างนะคะ มีมดมาขึ้นด้วยนะคะ มดดำนะ มดดำ วันนี้ยายหนูจะเอายาฆ่ามดมาฉีดด้วยค่ะ แล้วก็ให้แคลเซียมโบรอน ขั้วเหนียวดอกดกนะคะ จะไม่ให้มันร่วง เพราะว่านี่มันร่วงเยอะมากค่ะ ความจริงดอกมีเยอะมาก แต่ก็ร่วง แล้วก็ฝนเยอะ ฝนเยอะนะคะ ช่วงนี้ฝนเยอะ เดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนมาฝนตกตลอดเลยค่ะ นี่นะคะ นู่น ยอดขึ้นไปถึงนู่นแล้วค่ะ เห็นเขาว่าให้เบรกยอดด้วย เดี๋ยวยายหนูก็จะตัดยอดออกนะคะ ไม่ให้เขาขึ้นสูงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บลำบากเพราะช่วงนี้ ถ้าเก็บผลผลิตอะไรก็เก็บคนเดียวนะคะ สูงสูงคงไม่ได้ เอาให้พอดีเก็บถึงนะคะ เห็นเขาบอกว่าเวลาติดลูกแล้ว พอน้ำหนักลูกมันก็จะถ่วง ถ่วงให้กิ่งโน้มลงมานะคะ เขาว่านะคะ เขาว่านะคะ ดูเพื่อนใน YouTube สวนของเพื่อนๆใน YouTube นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ นี่มี มีผึ้งด้วย มีผึ้งน้อยมาผสมเกสรให้เราด้วยค่ะ เห็นไหมคะ วินไปแล้ว มีแมลง เพราะว่าอยู่ใกล้ป่าไม่ต้องห่วงเรื่องแมลงผสมเกสร ในต้นนี้ก็ร่วง แล้วก็ต้นต่อไป อันนี้ก็ต้นต่อไป นี่คือแมลงนะคะ แมลง แมลงเยอะ อุ้ย แมงวันทองก็โอ้ยแตนด้วย ไม่ใช่แมลงเฉยๆแตน นึกว่าแมงวันทอง แตน โอ้ย หลายตัว หลายตัว ยัวเยี้ยไปหมดเลย แมลงผสมเกสรนะคะ ตัวผสมเกสรของเรามีเยอะค่ะ แต่ตัวที่ทำลายเกสรคือมดค่ะ มันกัดนะคะ มดมันกัดดอกผลร่วงได้เลยนะคะ มดสีดำๆ นี่นะคะ ยอดพุทราของเรา อันนี้ก็มีสงสัยจะมีหนอนแล้วเนี่ย นี่มาทำลายใบ ผึ้ง ผึ้งเยอะ มีทั้งผึ้ง ทั้งต่อ ทั้งแตน มีทั้งแมงมิ้ม โอ้โห เยอะมากค่ะ ตอมกันให้ยั้วเยี้ยไปหมดเลย แล้วก็มีเสียงนะคะนี่ เสียงเขาฉีดยา ป้องกันยุงลายนะคะ มีเสียง มีเสียงด้วย วันนี้ฉีดป้องกันยุงลายทั่วบ้านเลยค่ะ ทั่วหมู่บ้านเลย อันนี้กิ่งนี้ตายแห้ง ตายแห้งเพราะมีแมงนะคะ แมงกัดนะคะ แมงเจาะกิ่งนี่ แมงเจาะกิ่ง เพราะว่ายายหนูไม่ได้มาฉีดยาฆ่าแมลง แมงเจาะกิ่ง อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้มันเป็นการเด็ดยอดให้เราก็แล้วกันยอดนี้ คิดในทางที่ดี นี่ เด็ดออก เหนียวนะเนี่ย แห้งแล้วเหนียวนะเนี่ย กิ่งนี้โดนกัดไปแล้วไม่เป็นไร เพราะกิ่งเราเยอะอยู่ บางกิ่งยังจะได้ตัดแต่งออกเยอะค่ะ เห็นเขาว่าต้องให้โล่งๆนะคะ ให้โล่งๆ ถ้ากิ่งเยอะเกินไปก็ทำให้ลูก ไม่ดก หรือว่าถ้าดกก็จะได้ลูกเล็กนะคะ เพราะว่า ต้นพุทราของเรายังต้นเล็กอยู่นะคะ เพิ่งจะเข้าขวบปีนะคะ ระบบรากยัง ไม่แข็งแรง ไม่ต้องเอาเยอะ ถ้าเอาเยอะแล้วเขาจะเลี้ยงลูกเลี้ยงลำต้นไม่ไหว แล้วก็จะแคะแก่นแล้วลูกเล็กนะคะ สำหรับเช้าวันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ